น้องๆหลายคนทักมาถามพี่นัทว่ากล่องสีม่วงที่พี่นัททานเนี่ยนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ หลายๆคนอยากทานแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไร หรือว่าคนวัยไหนทานได้นะคะ จะบอกเลยค่ะนะคะ ว่าตัวที่พี่นัททานเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าดีมากๆเลยค่ะนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องภายในเน้นๆเลยค่ะนะคะ ตกขาวปวดประจำเดือน แล้วก็ที่สำคัญคือวัยทองนะคะ อย่างนี้เนี่ยคือขาข้างนึงก็ไปสู่วัยทองเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ถึงจะไม่ได้เต็มที่แต่ก็คืออาการนะคะ บางอย่างเนี่ยนะคะก็อาจจะบ่งบอกนะคะ แต่บางทีบางครั้งยังไม่ชัดเจนแต่คือด้วยวัยแล้วค่ะ อายุค่ะนะคะ จะบอกเลยค่ะ ว่าตัวนี้ที่เนี่ยทานอยู่นะคะ ทุกวันทุกคืนนะคะ วันละสองแคปซูลก่อนนอนกับตอนเช้าตอนท้องว่าง ดีแบบไหนยังไงนะคะ บอกเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องภายในเน้นๆเลยค่ะนะคะ ภายในแบบมดลูกดีนะคะ เลือดลมดี หน้าใสนะคะ หน้าเด็กใครที่มีสิวฝ้า ชาครีมไม่หาย ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะนะคะ บางคนเป็นอ้วนเพราะฮอร์โมน ทานยาตัวไหนก็ไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ลองใช้ตัวนี้เลยค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรปรับสมดุลในกายนะคะทำให้เลือดลมไหลเวียนดี หน้าใสนะคะ ตกขาวหายกลิ่นหาย ปวดประจำเดือนหายนี่นะคะ แล้วที่สำคัญคือหน้าเด็กลงเรื่อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขาวใสได้ด้วย เพราะว่าอันเนี้ยนะคะเป็นสมุนไพรที่ช่วยทำให้เลือดลมดีไหลเวียนดีทำให้พอระบบเลือดลมดีอะไรก็ดีค่ะนะคะ หน้าใสหน้าเด็กอย่างนี้ค่ะพี่นัททำมาแล้วเจ็ดปีนะคะ ลองดูนะคะสาวๆ ใครอยากได้หรือว่าอยากลอง สนใจก็ทักเน็ตมาเลยค่ะ โอเค